สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการ ชงกาแฟด้วยเครื่อง Staresso SP300 นะครับ แต่ว่า ในการชงตัวนี้จะเป็นการใช้บาสเกตแบบ 51 มิลลิเมตรที่เป็น Bottomless อย่างนี้นะครับ เราใช้เป็น Bottomless ตัวนี้นะครับ ซึ่งของผมไม่ได้ใช้เป็นก้านชงนะครับ ผมใช้เป็นตูดเดิม แต่ว่าได้ทำการเจาะมันนะครับ ทะลุไปแล้ว เนี่ยนะครับ ก็ เวลาใส่ไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลายท่านได้ใช้และประสบปัญหาว่ากดแล้วไม่มีขีมาบ้าง หรือว่า กดไม่ออก กดแล้วน้ำไหลรวม ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ไหลเร็วเกินไป ไหลช้าเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคของผมนะครับ ว่าผมทำยังไงที่ทำดื่มในทุกๆวันนะครับ ให้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ อาจจะ perfect ไม่ perfect ก็แล้วแต่ จะพิจารณานะครับ เรามาเริ่มต้นกันก่อนเลย เริ่มต้นที่การ warm กระบอกนะครับ สำหรับการ warm ผมจะใช้กาน้ำแบบนี้นะครับ ในการ warm เลย ซึ่ง วิธีคือเปิดฝาออก เปิดฝาเสร็จแล้ว ผมจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งคือไอ้ตัวเนี้ยครับ ที่เป็นตัว drip กาแฟของเวียดนามนะครับ นี่ตัวฐานมันจะเป็นรูๆอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถเอามันวางบนฝา กาได้พอดีเลย กาตัวนี้ก็100 กว่าบาทครับ ซื้อมาใช้ได้ เอาไว้ต้มน้ำไว้ warm อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาตัวกระบอก Staresso ตัวเดิมผมมาใช้อยู่นะครับ แต่ว่า เอาไว้ใช้เวลาใส่น้ำ warm แต่อย่างนี้เลยก็ได้ คือเราถอดออกเลยนะครับ ตัว shower ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ถอดฝากระบอกออก แล้วเราเอากระบอกคว่ำลงไปเลย คว่ำเสร็จก็เอาไปต้ม กาไฟฟ้านะครับ ต้มไปเลย แล้วพอมันเดือดไอน้ำจากตัวกาน้ำมันก็จะขึ้นมา warm ที่กระบอกทำให้กระบอกมีอุณหภูมิที่ ร้อนนะครับ ก็ไป warm เลย ต่อมาเรื่องเมล็ดนะครับ ที่หลายคนมีปัญหากันนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าเมล็ดที่เราใช้มันเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างของผมวันนี้ผมจะใช้เป็น เมล็ดคั่วเข้มที่ผสมกับคั่วกลางนะครับ เป็นโรบัสต้าคั่วเข้มผสมกับอาราบิก้าคั่วกลางนะครับ ตัวเมล็ดกาแฟที่ใช้ผมจะใช้ที่ 20 กรัมนะครับ เป็นมาตรฐานของผมกับเครื่อง SP300 ก็ชั่งไปเลยครับ เกินไปนิดนึง 20.1 ก็โอเคนะครับ ใช้ประมาณนี้เพราะว่าเผื่อติดค้างในเครื่องบดบ้างในอะไรบ้างนะครับ ต่อมาการบดตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเบอร์บด มันผิดพลาดไป หยาบเกิน มันก็จะไหลเร็วไม่มีขีมาหรือว่าละเอียดเกิน มันก็จะ กดไม่ออก ตรงนี้นะครับก็จะต้องใช้ประสบการณ์ของทุกท่านนะครับ ในการพิจารณาว่าเครื่องบดของท่านใช้เบอร์บดที่เท่าไหร่ที่จะออกมาได้พอดี ก็ง่ายๆเลยครับ ลองทดลอง ให้ละเอียดกว่าของบาสเกตเดิมนะครับ ถ้ามันกดไม่ออกเราก็ ทำให้มันหยาบขึ้น หรือว่าถ้ามันไหลเร็วเกินเราก็ทำให้ละเอียดขึ้นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อะไรมากเลย อย่างของผมวันนี้เครื่องบดผมใช้เป็น Kingrinders K4 นะครับ เบอร์บดที่ผมมาใช้ก็คือ 60 คลิกครับ อันนี้ 0 คลิกนะครับ มาที่ 60 คลิก โอเค เท่านี้ 60 คลิก ก็ใส่เมล็ดลงไป แล้วก็บดเลย เดี๋ยวขอข้ามขั้นตอนการบดนะครับ โอเคครับ บดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำให้ทุกท่านควรจะมีสำหรับ การทำ Espresso นะครับ อุปกรณ์ตัวนั้นก็คือตัว dosing ring มีประโยชน์กับเรามากครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีประโยชน์ยังไง อ่ะ เริ่มต้นใส่ลงไป ขออนุญาตปรับมุมกล้องสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเราใส่ dosing ring มันจะทำให้เราโหลดกาแฟเข้าไปในบาสเกตได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะไม่หกนั่นเอง ใส่ไปเลย โอเค หมดละ เดี๋ยวให้ดูเบอร์บดกันสักนิดดีกว่า สำหรับการบดนะครับ ละเอียดเลยนะครับนี่ ละเอียดแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ อุปกรณ์ที่เราควรจะมีคือเข็มที่ใช้ในการ เกลี่ยเมล็ดกาแฟ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีขายกันใน Shopee ที่ทำจากไม้นะครับ ที่เป็นจุกไวน์นะครับ แล้วก็มีเข็มติด หรือใครจะ DIY แบบผมก็ได้นะครับ ใช้เข็มฉีดยา 3 อันมาติด นี่ก็ปากกาทำความสะอาดเลนนะครับ ตรงขนนี้ยังใช้ทำความสะอาด ที่บดได้ด้วย2 in 1 นะครับตัวนี้เข็มนะครับ ให้เราวนไปในผงกาแฟ นี่อีกประโยชน์อย่างหนึ่งของตัว dosing ring นะครับ คือเมื่อเราคนแล้วมันจะไม่ล้นออกมา วิธีวนนะครับ คือให้เราหมุนหมุนหมุนยังไงครับ หมุนเป็นวงกลมเล็กๆไปรอบๆนะครับ แล้วก็วนเข้าในด้วยนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับหลายท่านสงสัยว่าทำทำไมนะครับคือผงกาแฟนะครับมันด้วยความที่มันละเอียดมากเสร็จแล้วมันทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วก็รวมตัวกันเป็นก้อนซึ่งไอตัวเข็มตัวนี้ครับมันจะทำให้กาแฟที่มันรวมตัวกันอยู่มันแตกตัวกัน พอแตกตัวกันแล้วมันก็ทำให้น้ำสามารถเข้าไปสกัดตัวกาแฟได้อย่างทั่วถึงกว่าการที่เป็นก้อนๆนะครับพอเป็นก้อนๆเวลาเราสกัดนะครับบางจุดมันจะไม่โดนน้ำบางจุดโดนน้ำมากเกินทำให้รสชาติมันไม่สม่ำเสมอนะครับเข็มตัวนี้มีหน้าที่อย่างนั้น โอเคเมื่อเราเกลี่ยได้ประมาณนึง ผมว่าประมาณนี้แหละ ต่อมานะครับคือเราจะทำการ tamp ซึ่งก่อนการ tamp ผมจะมีเทคนิคของผมอยู่คือผมจะเอามือปิดอย่างนี้นะครับแล้วเคาะ ประมาณนี้แล้วก็ยก dosing ring ออก dosing ring ตัวนี้ tamp เลยไม่ได้นะครับอาจจะเห็นว่าผงกาแฟมันจะค่อนข้างเรียบอยู่ประมาณนึงแล้วมันจะลงไปต่อมาสิ่งที่เราต้องมีอีก2อย่าง แต่บางคนอาจจะมีชิ้นเดียวนะครับเป็น 2 in 1 เลย คือตัวมาการองนี่ครับ จะมีแบบใบพัดสำหรับการเกลี่ยแล้วก็แบบ tamp แบบเรียบนะครับซึ่งความสูงผมจะปรับไว้ประมาณนี้ ผมจะปรับตัว tamp ให้มันออกมาสูงกว่าตัวเกลี่ยนะครับ ก็เวลาเกลี่ยก็ง่ายๆนะครับกดลงไปตรงๆแล้วก็หมุนไปเลยครับหลายๆครั้งหน่อยหนึ่ง จะเห็นว่ามันเรียบนะครับ ผงที่ติดอยู่ตามขอบนี่ใครจะปัด ลงหรือปัดออกก็แล้วแต่เลยนะครับผมปัดออกแล้วกัน ต่อมา tamp นะครับหลักการของมันก็คือกดลงไปซึ่งเมื่อเราเกลี่ยแล้วมันจะเรียบมันจะไม่เอียงนะครับผมก็จะใส่ลงไปแล้วก็กดลงไปตรงๆเลย หมุนๆนิดหน่อย จะบอกเทคนิคของผมให้นะครับคือการเซตตัว tamper คือของผมให้ลงไปแล้วขอบมันชิดอย่างเงี้ยครับ ชิดกับตัวขอบบาสเกตเลยโดยไม่เหลือขอบนะครับเพราะว่าถ้าเหลือบางครั้งเรากดแรงกด เบามันจะไม่รู้นะครับว่าเท่าไหร่อันนี้ก็คือ ที่มันลงได้มากที่สุดโดยที่ขอบมันติดนะครับผมก็ตั้งไว้แบบนี้เลยเสร็จแล้ว ต่อมา เมื่อเสร็จแล้วตัวนี้ถ้ามีจะดีมากคือตัว shower screen นะครับ อันนี้ก็ได้จากสมาชิกในกลุ่มนะครับ100 กว่าบาท ตัวนี้วางลงไปบนผงกาแฟจะช่วยให้เห็นรูๆไหมครับทำให้น้ำมันไปได้สม่ำเสมอแต่บางท่านบอกเอ้าผมไม่ได้มีทำไง ทุกท่านมีตัวนี้อยู่นะครับคือบาสเกตเดิม ซึ่งเรามาดูกันบาสเกตเดิมตัวนี้53 มิลมันจะถอดชิ้นๆอย่างนี้ได้นะครับ เราไอแผ่นเนี่ยมาใช้ได้เลย วิธีใช้คือมันจะมีด้านเรียบกับด้านที่มีขอบใช่ไหมครับเอาด้านที่มีขอบขึ้นด้านบนนะครับหันลงอย่างนี้เพราะว่ารูด้านนี้มันใหญ่กว่าด้านนี้นะครับเอาด้านรูเล็กลงนะครับด้านรูใหญ่ไว้ด้านบนนะครับใส่ลงไปใช้ได้เหมือนกัน นะครับสำหรับท่านที่ ไม่อยากจะลงทุนเพิ่มนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาเข้าขั้นตอนสกัดกันเลยครับเดี๋ยวมาเข้าขั้นตอนการสกัดเลยนะครับเราก็เอากระบอกนะครับที่เราได้ทำการวอร์มไว้แล้วนะครับใส่ เข้าไปกับบาสเกตนะครับ ตรงนี้ใส่ให้แน่นนะครับ บิดให้แน่นเลยเพื่อว่าจะได้ไม่มีน้ำซึมออกมา หรือว่าถ้ามีก็จะได้มีน้อยหน่อยนะครับ วางขึ้นไปบนแท่น อันนี้ผมแนะนำให้มีตาชั่งนะครับ เพราะว่า เราจะได้ชั่งอัตราส่วนของกาแฟให้ออกมาได้เป็น2 ต่อ 1นะครับ แล้วตาชั่งตัวนี้ของผมเป็นแบบ ตั้งเวลาได้นะครับ มันก็จะทำให้เราแบบได้ช็อตที่ค่อนข้าง เป๊ะออกมานะครับ ในการดูเวลาการสกัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับ ต่อมาหันน้ำนะครับ ใส่ไปเลย ผมใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิ 94 องศาเซลเซียสนะครับ น้ำร้อนใส่ไปให้ถึงขีด 120 มิลลิลิตร ของตัว เครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นการเพิ่มแรงดันแล้วก็ให้น้ำมันไม่น้อยจนเกินไปจนทำให้อุณหภูมิ drop ในระหว่างการสกัดนะครับ ใส่น้ำร้อนไปแล้ว อันนี้ผมมีกระจกไว้ด้านหลังไว้2ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูด้วยแล้วกันว่า เวลานั่นออกมามันเป็นอย่างไร ก่อนที่เรา จะเริ่มสกัดกันนะครับ ก็ ให้ทำการกดสตาร์ทก่อน เพื่อนับเวลานะครับ แล้วก็เริ่มปั๊มได้เลย ถามว่าต้องปั๊มไปขนาดไหนก็ปั๊มจนกว่า น้ำกาแฟหยดแรกจะหยดออกมาพอหยดเสร็จปุ๊บหยุด10วินาที เพื่อให้มันเกิดการ pre-infuse หรือการที่กาแฟมันออกไปทั่วบาสเกตนะครับ ประมาณ 10-15 วินาที เมื่อกดเสร็จปุ๊บครบละต่อเลยครับ น้ำกาแฟก็จะไหลลงมา แล้วเราก็กดให้ถึง 40 กรัมนะครับ แนะนำให้หาถ้วยไปรองนะครับ เมื่อครบ อีกครั้งหนึ่งปุ๊บครบ 40 กรัมปุ๊บก็เอาถ้วยรองมา ทีนี้เราก็จะได้ช็อตที่โอเคนะครับ มี hard body crema ตามแบบฉบับที่ Espresso สมควรจะมีนะครับ นี่จะเห็นว่าชั้น crema มันก็หนานะครับ ไม่ใช่ว่าบางๆนะครับ ถึงจะเป็นบาสเกต51 นะครับ ก็เป็น crema ที่ได้มาจากตัวแรงดันของกาแฟแท้ๆนะครับ ไม่ได้ผ่านวาล์วแต่อย่างใด ครับ ก็สามารถนำวิธีที่ผมใช้ไปประยุกต์ใช้กับการชงของท่านๆได้นะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ